สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นโมเดลโซล่าเซลล์ของเทพเจ้าจีน part เดิมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นนี่เลยทุกคน พระศรีอริยเมตไตรยโพธิสัตว์นะ ซึ่งทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นพระสังกัจจาย ก็คือเราเห็นตามวัดนี่ทุกคนนี่ ที่แบบว่าก่อนเข้าไปถึงเทพเนี่ยจะเจอพระเมตไตรอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ อ่ะ แกะแล้วนะ แกะมาละ แกะมาแล้ว ดูข้างในเลยว่าเป็นยังไง มาดูข้างในกันทุกคน อ่ะ นี่ ประมาณนี้นะ นี่ไงทุกคน ก็ มีถืออะไรด้วยนะตรงเนี้ย แล้วก็ใบหน้าท่านจะยิ้มแย้ม นี่ เหมือนเป็นใบพัดทุกคนนี่ พัดลมอ่ะ ที่เขาใช้ในอันนี้ ทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ อ่ะ นี่ประมาณนี้ทุกคนนี่ รายละเอียดขององค์พระนะทุกคน นี่ โอเค จีวรก็แบบนี้ทุกคนนี่ตามที่เราไปเห็นที่วัดจีน ผมก็เคยเห็นอยู่นะแบบเนี้ย นี่ มีสีทองกับสีแดง โอเค นี่นะ ประมาณเนี้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ